สวัสดีครับผมสวัสดีช่อง Panthep_SRT ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะวันนี้ผมจะมาทำอาหารกันนะฮะผม วันนี้ผมจะมาทำผัดกะเพรากันนะครับวันนี้นะฮะผมนี่คือช่วงใหม่ช่องผมนะ ช่วงใหม่ของช่องของผมคือช่วง Panthep ทำอาหาร Cooking นะครับผม ซึ่งเป็นคลิปแรก อี พี แรกนะฮะที่ผมจะได้ทำเมนูก็คือ ผัดกระเพราหมูสับนะฮะ กะเพราหมูสับนี่ก็คนก็ได้ฮิต เป็นส่วนเป็นฮิตอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับผมเป็นเมนูของทุกคนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกะเพราไข่ดาวกะเพรานู่นกะเพรานี่เป็นเมนูโปรดนะฮะแม้กระทั่งของผมเองก็โปรด แม้กระทั่งของผมเองก็ชอบเมนูนี้เหมือนกันนะฮะ อ่ะมาวัตถุดิบกัน ส่วนผสมก็แรกก็คือพริกกับกระเทียมตำไว้แล้วนะฮะใบกะเพราเด็ดแล้วถั่วฝักยาวหั่นแล้วหมูสับ น้ำมันหอยซอสปรุงรสน้ำปลารสดีน้ำตาอะไรพวกนี้นะครับผม เอาละฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกครับเราจะต้องเปิดเตาแก๊สก่อนนะครับผม นี่ฮะ ครับผม เพื่อจะให้มันอร่อยขึ้นนะฮะ ต้องรอน้ำมันรอให้น้ำมันแห้งก่อนนะครับผม นี่ครับผม นี่ นะครับรอให้มันแห้งต่อไปแล้วเราต้องใส่น้ำมันนะฮะ เพื่อให้มันหอมไปหน่อย นะครับผม นี่ฮะน้ำมันครับ นี่นะฮะ ก็เตรียมน้ำมันไว้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะฮะรอให้มันร้อนก่อนนะฮะแล้วค่อยๆผัดนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ นะฮะ เวลาต้องไปร้านอาหาร อย่างแรกเลยต้องผัดนะฮะ ผัดลงไปแล้ว ผัดลง ผัดให้มันหอมกันครับ ต่อไปนะก็ใส่หมูสับฮะ นี่นะครับผมนี่ นี่นะหมูสับนะฮะ ใส่มาเลยนะครับผม สไตล์แบบคนรถไฟนะฮะก็ ใส่น้ำนิดนึง ใส่น้ำปลานิดนึงครับผมอ่ะ แล้วก็ผัดลงไปนะฮะ ผัดลงไป แล้วก็ใส่น้ำเปล่าอีกนิดนึงนะฮะนี่ฮะน้ำเปล่าครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปใส่นิดนึงครับผมเพื่อเพื่อจะให้รสชาติมันเข้มข้นนะฮะ สีที่น่ากินมากเราต้องคนไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุกนะครับผม คนไปเรื่อยๆนะฮะนี่ การทำผัดกะเพราก็ไม่ยากนะฮะง่ายนิดเดียวนะครับผม ก็เป็นเมนูของ ประจำเมนูคนทำงานเมนูนักเรียนอะไรพวกนี้ นะฮะแม้กระทั่งคนขายรถไฟก็ใช้เมนูนี้นะครับผม เมนูนี้เหมาะสำหรับคนทำงานแล้วก็ เหมาะกับ อาหารตามสั่งนะฮะเหมาะกับคนหมู่บ้านด้วยนะครับผม ก็ ผมก็จะมาทำไอ้นี่ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะฮะ นี่ครับผม นี่นะหมูสับผัดไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ นี่โอ้ย รอให้หมูมันสุกก่อนนะครับผม จริงๆกะเพราหมูสับไม่ต้องใส่ถั่วฝักยาวก็ได้นะครับผม ก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะฮะก็แล้วแต่คนทำนะฮะจะใส่หรือไม่ใส่นะครับ เพราะว่าเป็นเมนูที่ผม ชอบมากมากนะครับ ให้มันสุกนิดนึงนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวขอใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะฮะ น้ำปลาครับ ใส่ น้ำปลาเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราต่อไปก็ใส่ น้ำมันหอยนะฮะนี่ฮะน้ำมันหอย ใส่ลงไปเลยนะฮะ ต่อด้วย น้ำปลานะฮะ น้ำปลา ซอสปรุงรสนะฮะแม็กกี้นะฮะ รสดีนะครับผม นี่นะฮะรสดีรส โอ้ยเชี่ยมันชึกๆว่ะ นะนี่ นี่ครับผม ไม่พอฮะต้องขาดความ อร่อยครับผม โอเค ต่อจนน้ำไปแห้งนะฮะผม แล้วน้ำแห้งก็ต่อไปก็ใส่ ถั่วฝักยาวไว้ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะมาใส่ใบกะเพรา นะครับผมเพราะว่าเป็นเมนูนี้ผมชอบ มาตั้งแต่เด็กนะฮะ เออขาดน้ำตาลด้วยเออใช่ลืมใส่น้ำตาลนะน้ำตาลใส่นิดเดียวนะอย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวหวานจัดนะต้องใส่นิดเดียวนะครับ โอเค แล้วก็มาชิมนะฮะ อืมอร่อยแล้วครับผมโอ้ได้แล้วได้แล้วโอ้ย โอเค จะน่ากินไหมก็ ต่อมาก็ใส่ ถั่วฝักยาวครับผมนี่ถั่วฝักยาว ใส่ลงไปเลยอ่าอ่า ให้มันอร่อยขึ้นนะฮะ รอให้มันรอให้มันถั่วสุกก่อนนะฮะ นี่นะฮะ รอให้มันถั่วให้มันนิ่มก่อนนะฮะถ้าไม่นิ่มนี่ก็มันจะไม่อร่อยแน่นอนนะครับผม หรือแล้วแต่ก็ได้ฮะว่าจะนิ่มไม่นิ่มก็แล้วแต่ก็ได้นะฮะแต่ว่าผมเอาแบบนิ่มๆดีกว่านะฮะ แบบนิ่มๆนะครับผม กะเพราหมูสับนะฮะก็ มองเมนูนี้นะครับเป็นเมนู ประจำ หมู่บ้านนะครับผมครับประจำร้านของตัวเองก็เป็นเมนูนี้ได้นะครับ อ่า ผัดเข้าไปนะครับ จนกว่าถั่วมันจะนิ่มนะครับผม ค่อยๆผัดนะฮะอย่า ละเลระนาดนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะคุณผู้ชมครับน่ากินไหมครับนี่ผัดกระเพราหมูสับนะครับผมนี่นะฮะ เมนูนี้นะครับผม คือ ผมชอบมาก็อร่อยแล้วเมนูนี้นะฮะ นี่นะ รอจนถั่วมันจะนิ่มนะฮะ ถ้าถั่วมันนิ่มแล้วก็ใส่ ใบกะเพรานะแล้วก็รอให้น้ำมันแห้งนิดนึงนะฮะ ไม่แห้งเกินนะต้องเหลือแต่น้ำเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับผัดไปเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวขอพักแป๊บ นี่นะครับผม เมนูเด็ดๆต้องเป็นกะเพราหมูสับนะฮะผม นี่ เอาหมูสับถั่วฝักยาวนะครับ ถ้าเป็นเมนูนี้เนี่ยก็ก็ก็มีเมนูใหญ่มากพอสมควรนะไม่ว่าจะแจกข้าวกล่องแจกอะไรพวกนี้ก็ ก็เป็นเมนูนี้แหละนะครับ หรือว่าจะเป็นข้าวผัดก็ได้ ไอหมูกระเทียมไก่กระเทียมก็ได้นะฮะแต่เป็นกะเพราหมูสับนะเป็นเมนูนี้ เป็นเมนูที่รส เด็ดมากนะฮะ ขั้นตอนสุดท้ายคือ ใบกะเพราครับ ใส่ให้หมดเลยนะ นี่ นี่ใบกะเพรา อ่ะ จะใส่เยอะใส่น้อยก็ได้นะฮะแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่เลยนะฮะว่าจะใส่น้อยหรือใส่เยอะก็ได้นะฮะแล้วแต่ แล้วแต่คนดูเลยนะท่านผู้ชมครับ นี่ นี่เมนูนี้ผัดกะเพรา หรือว่า คือกะเพราเนี่ยจะกินคู่กับอะไรก็ได้นะฮะอย่างเช่นกะเพราไข่ดาวก็เหมาะอยู่แล้วนะฮะหรือว่ากะเพราไข่เจียวก็ได้นะฮะแล้วแต่แล้วแต่คนดูเลย ครับ เมนูนี้นะครับผม นะครับ นี่นะฮะผัดให้มันหอมฉุกๆนะครับผม นี่นะฮะก็ นี่นะฮะผัดกะเพรา หมูสับนะฮะกะเพราหมูสับให้มัน หอมหอมหน่อยนะฮะ มันจะอร่อยมากขึ้นนะฮะ นี่ เสร็จแล้วเราก็เป็นการ ปิดไฟนะครับผม ปิดเตาแก๊สนะครับ เราสุดท้ายคือใส่ถ้วยนะครับผม จริงๆกะเพราจะต้องราดข้าวด้วยนะฮะแต่ว่า ยังไม่ค่อยนี่ไงแต่ว่าตอนอยู่บ้านอะเผื่อไว้กินเย็นก็ได้นะฮะ นี่นะผม อ่ะเสร็จแล้วครับกะเพราหมูสับไข่ดาวเอ้ยกะเพราหมูสับนะฮะ นี่นะฮะเสร็จแล้ว ผัดกะเพราหมูสับนะฮะ มาเดี๋ยวเราก็มาตัดจานเลยดีกว่านะฮะไม่เสียเวลานะครับ นี่ จัดจาน ภาพแรกมันไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะผมแต่ว่า ครั้งต่อไปเราจะซื้อขาตั้งกล้องแน่นอนนะฮะ โอ้ นี่ครับนี่กะเพรานะฮะกะเพรา นี่ครับ ผัด ถ้าคลิปนี้มันผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นะ อ่ะเสร็จแล้วครับผมผัดกระเพราหมูสับนะฮะผมนี่นะฮะ นี่เมนูนี้ของโปรดของผมนะฮะ นี่ไอ้วันนี้นึงครับผมนี่เมนูโปรดของผมนะฮะก็ถ้าถูกใจนะฮะก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะนี่คือช่วง Panthep Cooking นะฮะ อี พี แรกนะครับ อี พี ต่อไปอยากให้ผมทำเมนูอะไรก็บอกคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ